ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีตุลนะคะ ดูดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในชาวราศีตุลเป็นอย่างไรกันบ้าง ในชาวราศีตุลในเรื่องการงานถ้าคุณได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายสินค้าให้คนอายุน้อยกว่า คุณมีคนอายุน้อยกว่ามาอุดหนุนสินค้าของคุณ หรือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายคือคนที่อายุน้อยหรือเด็กอันเนี้ยดีมากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงาน การเดินทางไปไล่ล่า การเดินทางไป เอาชิ้นปลามันอะไรอย่างเงี้ยเหมาะสมมากๆ หรือการทำงานที่จะต้องมีคนช่วย ก็สามารถทำได้ เป็นการสมัครสมานสามัคคี เงินการเงินดีอยู่ แล้วก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นะ อาจารย์บอกว่าให้คุณขอพรกับกุมารดีไหม โดดเด่นเรื่องเด็กมากๆเลยนะ สำหรับในชาวราศีตุลนะคะ และในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงิน โอเคมาก สัปดาห์นี้การเงินคุณเด่นนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภกับคนที่อายุน้อยกว่าอายุเขาหรือว่าตัวเลขเขาเสี่ยงให้หรือคน เด็กน้อยที่บ้านหยิบลอตเตอรี่ให้อะไรอย่างเงี้ยโดดเด่นมากนะคะ แต่ส่วนในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักของคนในชาวราศีตุลนะคะ มักจะไปเจอในเรื่องของคนสามคนอยู่เสมอเสมอนะ แล้วก็ต้องบอกว่าพันพัวพัวพันไม่จบสักทีนะ แล้วก็ในคนที่เพิ่งคบกันก็จะรู้สึกได้ว่า เออ คู่ของคุณหรือคนที่เข้ามาเขามันความรู้สึกเขามันเด็กเกินไป หรือว่าเขามีความเป็นเด็กไปอ่ะ เราจะต้องอ่าควบคุม control หรือค่อนข้างเหนื่อยหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งคบกัน หรืออยู่ๆมีแฟน โอ้โห มีลูกเพิ่มหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพต้องบอกว่าไม่มีปัญหานะคะ สัปดาห์นี้โอเคอยู่ ถ้าคุณไม่คิดมากนะ สำหรับในชาวราศีตุลก็ทุกอย่างกำลังสดใส แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะลุยเต็มที่เลย เรื่องการเงินก็มีมานะคะ แล้วก็มีอารมณ์ชื่นมื่นสดใส แล้วมีพลังจากกุมาร กุมารที่คุณเลี้ยงอยู่อะไรประมาณนี้ อาจารย์บอกว่าเลยว่าเขามีพลังมากๆเลยนะ แล้วก็ มีโชคกับเด็กด้วยนะคะ ส่วนเลขนำโชคอาจารย์บอกเลยเลขหกเลขสามเลขแปดนะคะ สำหรับในชาวราศีตุลนะคะ สัปดาห์นี้ก็ชิลๆนะคะ สบายๆนะคะ ใครที่ ทำมาหากินในลักษณะชาวประมง หรือการทำเทือกสวนไร่นา หรือการไปค้าขายวันต่อวันอะไรอย่างเงี้ย โดดเด่นมากๆสำหรับในชาวราศีตุลนะ เขาเรียกทำทำงานหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ย มันจะ ดีมากๆ เขาเรียกว่า ทำทุกวัน ทำแบบจริงจังตั้งใจได้เงินทุกวันเลย คุณจะ happy enjoy กับเรื่องการหาเงินมากๆค่ะ ในชาวราศีตุลนะคะ